จ้า ยายทิพย์เอาข้าวมาให้แมวจรอีกแล้ว พากันมานั่งรอ ได้คลุกข้าวกับปลาทูมา เจ้าดำ เอาดำเอากิน เห็นไหมแม่คลุกข้าวกับปลาทูจนมือแม่เป็นแผลแล้วเนี่ย สามสีมา จ้ะ เจ้าสามสี กินเลยกินเลย ดำ นี่มากินนะ เจ้าลาย กินกับสมกับที่วิ่งมารอ กินให้อิ่ม เอากิน มานั่งรอกินทุกวันนั่นแหละจ้ะ ยายทิพย์ต้องปลีกตัวหาข้าวมาให้เขากิน โตเป็นสาวแล้ว สามสีก็โตเป็นสาวแล้ว พากันมานอนรอ ยายทิพย์ก็ต้องเตรียมไปไหนก็ต้องซื้อข้าวซื้อกลับไว้ อาหารเม็ดอาหารกระป๋องซื้อเผื่อมาไว้ให้เขา เขาหิวเขาก็ต้องรอนะจ๊ะทุกคน ก็เหมือนเราเลยจ้ะ เขาคงหิวเขาเคยได้กินกับเราเขาก็รอเราทุกวัน ลายมากินให้อิ่ม นี่ห่วงเล่นนะลายเนี่ย นู่นจ้ะที่เขา นี่สามสีเขาไม่ห่วงอะไรหรอก สามสีเขาจะกินอย่างเดียว สามสีก็กินเยอะ สามสีก็กินเยอะ อืม พากันห่วงเล่น ไม่ห่วงกินแล้ว ไม่ว่าจะมืดหรือไม่มืด ฝนตกหรือแดดออกก็ต้องเอามาให้เขา ถ้ายายทิพย์ยังอยู่ เอามาให้สามสี สามสีนี่ยังไม่ได้ทำหมันนะจ๊ะ จับยังไม่ได้ค่ะ เขา เขาวิ่งตามอยู่แต่เขาไม่ให้ใกล้ตัวเขา เขาเป็นขี้ระแวง ตั้งแต่เล็กแต่น้อยมาแล้ว คลอดอยู่ในท่อน้ำ แล้วก็ปีนขึ้นไปอยู่บนกำแพง เป็นแมวที่อยู่บนกำแพงตั้งแต่เล็กๆมาแล้ว นี่สามสีนี่ ตัวน้อยๆ ยายทิพย์คอยเอาข้าวไปวางไว้บนกำแพง เขาก็ค่อยออกมากิน กินเสร็จเขาก็วิ่งไปหลบ เขาเพิ่งจะลงมาตอนที่เขาโตนี่แหละจ้ะ แต่ก่อนเขาอยู่บนกำแพง บนชายคา ถ้าเขาอยู่ข้างล่างเขากลัวอะไรไม่รู้ เขาก็เลยอยู่บนหลังคาบนกำแพง นี่พอเขาโตนี่เขาเริ่มลงมา ลงมาหาเพื่อน แต่ก่อนเขาอยู่บนกำแพง ยายทิพย์ตั้งฉายาให้เขา สามสีเหินฟ้า นี่จ้ะ พากันกินแล้วพากันไปอยู่สนามหญ้าแล้ว เจ้าดำก็เป็นหนุ่มแล้วไปไหนไม่รู้ กินแล้วไปแล้ว ลายกับนวลก็กินแล้วก็ไปแล้ว อ๋อ ก็ไปทำธุระส่วนตัวเขาจ้ะทุกคนนู่นลาย เจ้าลาย อันนี้เจ้านวล นู่นเจ้าลายกับเจ้าดำ เขาไปทำธุระส่วนตัวเขากินเสร็จเขาก็จะไปทำธุระส่วนตัวเขาโน่นนะจ๊ะ เขาคุ้ยคุ้ยคุ้ยดินแล้วเขาก็จะทำ เขารู้จักทำของเขา เขารู้จักเก็บของเขาจ้ะ ขอให้เราหัดเข้ามาตามพื้นดินเขาก็จะมา ทำของเขาเอง เขาทำของเขาอยู่นู่น เนี่ยสามสี ตามมาอีกแล้ว พากันเล่นตามสนามหญ้าอยู่นี่แหละ ฝนตกฟ้าร้องก็พากันวิ่ง ตอนเช้าตอนเย็นยายทิพย์ก็เที่ยวเอามาให้เขากินจ้า มานี่มาลายมา ลายมานี่มา ดูเจ้านี้กินอยู่บน เก้าอี้นี่กินเลย มันเป็นข้าว ข้าวที่เหลือจากคุกให้เขานั่นแหละจ้ะ เขาก็เลยกิน เจ้านี้เป็นแม่ เจ้าขาวหายไปเลยสองอาทิตย์แล้ว ไม่รู้หายสาบสูญไปไหนเจ้าขาวตัวโตๆ หายไปแล้วจ้า อย่าอย่าทำกัน พี่น้องกันอยู่ด้วยกันรักกันโลกอย่าทำกันนะ ยายทิพย์จะไปแล้วค่ะ ยายทิพย์เอาข้าวให้เขาเสร็จแล้วขอบคุณนะคะ ที่ติดตามรับชม เดี๋ยวคลิปหน้าจะถ่ายมาฝากใหม่จ้า แมวจรทั้งหลายโตเป็นสาวแล้ว เหลือตัวเดียวนี่ยังไม่ได้ทำหมันจ้า จะคอยปลาะอยู่สักวันหนึ่งจะจับไปค่ะ ตัวเมียสามสีไปแล้วจ้า ไปแล้วนะคะ